สวัสดีค่ะเพื่อนๆแมวกำลังนอน เสียงดังไม่ได้ ถ้าขยับก็กลัวเขาตื่น ขนาดพูดเบาๆยังตื่นเลย นอนต่อนอนต่อ เดี๋ยวนอนต่อ อะไรก็ได้ เขาก็สังเกตเราด้วยว่าเราหลับจริงหรือเปล่า เราแกล้งหลับตา จะให้เขาหลับ เขาก็ไม่หลับ อยู่ข้างถนนด้วย ขยับเก้าอี้ เพราะว่า เอ๊ะมันสะท้อนแสง ตรงนี้ดีหน่อยไม่สะท้อนแสง สวัสดีค่ะ เปิดห้องไว้ให้แล้วค่ะ ตรง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอเรียก พี่อันดาก่อน พี่เฮียครับ เพื่อนมาแล้วครับ พี่เฮียครับ ต้องเอาอะไรไปด้วยไหม ต้องเอาอะไรไปด้วยไหมคะ ต้องไปเปิดหน้าต่างแล้วก็เปิดพัดลม สวัสดีนะคะ ขออนุญาตลงเวทีนะคะ มีภารกิจมาด่วนค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำกี่คนลูก ทำ เราที่ต้องไปกับกันใช่ไหม